ป้าบัวบ้านสวนสวนปลูกสวัสดีค่ะ วันนี้พาชมหอมแบ่งค่ะ ที่ป้าบัวทำคลิปปลูกไว้ค่ะเนี่ยค่ะ ปลูกหอมแบ่งช่วงหน้าฝนค่ะ ก็เน่าบ้าง เหลือบ้างค่ะเนี่ยค่ะ เหลือแค่นี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ พอได้ทำหน่อทำแนวต่อไปค่ะเนี่ยค่ะ ฝนตกหนักหอมจะเน่าค่ะ หอมจะเน่าแล้วก็ รากไม่เดินไม่ขยายตัวเนี่ยค่ะ เหลือประมาณนี้ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาป้าก็ปลูก สองแปลงแล้วก็อีกวงล้อนี่ค่ะเนี่ยค่ะ เหลือแค่นี้แหละ เวลาจะทำกับข้าวก็มาเอาใบของเขาค่ะเนี่ยค่ะ ใบแบบนี้ไปไปทำกับข้าว ก็พอได้ใส่อาหารค่ะเนี่ยค่ะ หอมแบ่งหน้าฝนดูแลยากมาก ถ้า ไม่อยู่ในวงล้อแบบนี้ก็อาจเน่าไปแล้ว เพราะว่าน้ำแฉะมากฝนตกหนัก แฉะ น้ำนองไปหมดเจิงนองไปหมดค่ะ อันนี้แบบอยู่ในวงล้อเนาะมันสูง แล้วก็ระบายน้ำดีค่ะ ก็เลย รอดมาได้ค่ะ รอดมาได้ประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะ พอเข้าหน้าหนาวนี่เดี๋ยวป้าก็จะ ย้ายค่ะ ย้ายวงล้อไปปลูก ที่ใหม่ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะถอนไปนู่นค่ะ ทางนู้นด้านนู้นที่ป้าปลูกพริกนู่น จะไว้เป็นโซนเดียวกันค่ะ นี่แหละค่ะ มาอัปเดตหอมแบ่งที่ป้าปลูกไว้เนาะที่ทำคลิปปลูกไว้ เนี่ยค่ะ ถ้าปลูกไม่ถูกจังหวะก็ปลูกยากดูแลยากค่ะ ปลูกยากดูแลยากเขาจะเน่ารากไม่เดิน เนี่ยช่วงเนี้ย จะปลูก งามเร็วค่ะ ขยายได้เยอะช่วงหน้าหนาวนี่แหละค่ะ หน้าร้อนก็ปลูกยากค่ะ เนี่ยหน้าหนาวนี่จะ ขยาย เร็วโตเร็วค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาอัปเดตหอมแบ่งนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่น้องที่แวะเข้ามารับชมค่ะ ชอบก็ กดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ ว่าคลิปหน้าป้าจะ พาไปชมอะไรค่ะ